สวัสดีครับ Freedom gun thailand Channel ครับ เดี๋ยวพอดีส่งงานนะครับสำหรับซอง kydex นะครับอันนี้ของ ของพี่จ๋าเขาสั่งมานะครับก็พี่จ๋าเขาจะมีสั่ง dot ผมตัวหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ มีซอง kydex สองอันนะครับก็คือพกนอกหนึ่งพกในหนึ่งนะครับเป็นสำหรับสามหกห้า พี สามหกห้า ที่ ปาดติด dot อ่าไม่ใช่ปาดติด dot แก้ไข ติดเพจติดเพจแทนศูนย์หลังติด dot นะครับ เป็นติดเพจแทนศูนย์หลัง ติด dot นะครับแต่ว่าตอนนี้ เพจยังไม่มีก็เลย พี่จ๋าเขาก็เลยสั่งเฉพาะ dot ไว้ก่อนนะครับ dot ก็จะเป็นตัว osilght se แบบนี้นะครับยังไม่ได้แกะแพ็คนะ เนี่ยก็เดี๋ยวให้ ยังซีลอยู่ ให้พี่จ๋าเขาไปแกะเองนะครับก็คือยังไงตัวนี้มันรับประกันอยู่แล้วนะครับรับประกัน ตลอดอายุการใช้งานอยู่แล้ว ที่เกิดจากความผิดพลาดที่ สายการผลิตนะครับก็ยังไงก็ เนี่ยให้ไปแกะเองเลยเพราะนั้นผมไม่ต้องตรวจเช็คอะไรนะครับก็จะมี osilght se ไปนะครับหนึ่งตัวแล้วก็ มีซองอันนี้เป็นพกนอกเลเวลสองนะครับบุหนังทั้งตัว เนี่ยนะครับบุหนังทั้งตัวแล้วก็ เวลาน็อตยึดเนี่ยมันจะมีหัวน็อตอยู่ด้านในผมก็บุหนังปิดหัวน็อตให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะทำงานแบบนี้ก็คือกด กดแล้วมันจะเด้ง เนี่ยนะครับ ก็ใส่กับสามหกห้าที่ติดคอม Demon Arm นี่นะครับ กันแย่ง แน่นอน ไม่มีทางไปไหนแน่นอนนะครับแล้วก็เวลาจะปลดก็คือเอามือกด แบบนี้นะครับ โดยการ ติดเป็น เดี๋ยวผมปรับกล้องนิดหนึ่ง โดยการติดเป็นเป็นเพจโหลดต่ำนะครับแล้วก็ปรับระยะได้นะครับก็ปรับสูงปรับต่ำได้มีสายรัดขา แล้วก็ คิว ไอ เอส ปลดเร็ว ใส่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ จะแน่นนิดนึงใหม่ๆเนี่ยนะครับเวลาปลดก็คือกดเขี้ยวข้างหลัง สองตัวนี้แล้วก็ดึง ดึงขึ้นมันจะแน่นนิดนึงนะแต่ถ้ามันอยู่กับกับขาแล้วมันจะไม่แน่นแหละ เดี๋ยวผมมาหาที่ อ่ะปลดก็จะปลดออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้สำหรับซองพกนอกนะ แล้วก็ดูซองพกในกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นซองพกในที่ติดคอม Demon Arm ของเรานะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เนี่ยนะครับมันจะไม่มีเสียงกรอบแกรบเพราะว่า ซองพกในบุหนังมันก็จะเป็นลักษณะแบบแบบนี้ นะครับสำหรับ Demon Arm นะ ก็เรียบร้อยเดี๋ยววันนี้ส่งงานนะครับคลิปนี้สั้นๆไม่มีอะไรมากมาลงให้พี่จ๋าเขาดูแล้วก็ลงงานลงอะไรด้วยว่า ว่าโอเคเสร็จแล้วนะจบแล้วนะอะไรแบบนั้นเวลาใส่เข้ามาตัวนี้ใส่เข้ามาก็จะเป็น มันจะไม่ มันจะไม่ได้ว่าออกมาดันออกมาอย่างนี้นะเพราะว่าเวลาถ้าถ้าใส่แล้วดันออกมามันจะไม่สวยนะครับผมก็ให้มันขนาน ให้มันขนานตรงมากที่สุดเพราะว่ามันจะสวยกว่าเวลาพกกันนะครับไม่ใช่ว่าพกแล้วปืนมันเอียงออกมาอย่างนี้มันมันไม่สวย นะก็ปรับได้นะครับอยากสูงอยากต่ำหรือว่าอยากซ้ายขวาหรือว่าอยากจะลงล่างอะไรยังไงก็แล้วแต่มันปรับได้หมดนะครับสำหรับ สำหรับเพจตัวนี้ นะครับแล้วก็แข็งแรงทนทานอะไรไม่เปลี่ยนนะเสียหายอะไรไม่เปลี่ยน กันแย่งฟอก แบบนี้นะครับโอเคส่งงานครับขอบคุณมากๆสำหรับพี่จ่าผู้ใหญ่ใจดีเรานะครับที่ ติดต่อทำซอง Kydex เรามาแล้วก็ซื้อโอไลน์ไปนะครับโอเคขอบคุณมากครับจาก Freedom Gun Thailand Channel ครับ